สวัสดีครับผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับเจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่นะครับวันนี้เราจะมีคอนเทนต์นะครับแบบเสน่ห์บนมือถือนะครับที่จะตั้งในบนมือถือเป็นวอลเปเปอร์นะครับ เช่นเราเน้นในเรื่องของ โชคลาภนะครับ นะครับแล้วก็เป็นโชคลาภที่สายมูเตลูนะครับจะมีไพ่ The Moon นะครับ ปกติ The Moon อ่ะเป็นสายที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภที่เป็นความหมายของพญานาคนะครับหรือว่าเกี่ยวกับพระแม่รัศมีที่จะให้โชคให้ลาภนะครับและ Devil Devil นี่ดูเป็นสายมูเตลูนะครับจะเกี่ยวข้องกับสายที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคให้ลาภนะครับจะเกี่ยวกับพญาครุฑนะครับหรือว่าเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับและมาดูนะครับใบสุดท้ายไพ่ The Death นะครับดูนะครับ The Death เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภทาง กษัตริย์และราชาก็คือกรมหลวงชุมพรนะครับหรือพระนเรศวรมหาราชนะครับนี่คือวอลเปเปอร์ที่เราจะตั้งเกี่ยวกับเน้นโชคลาภดูแล้วเป็นไพ่เหมือนไม่ดีแต่ถ้าเป็นสายมูเตลูดีแน่นอนครับต่อไปนะครับเป็นสาย โชคลาภที่ตั้งวอลเปเปอร์ในออนไลน์ นะครับ hot hot นะครับ Fortune Teller Wheel of Fortune แปลว่าโชคชะตาขาขึ้นหมุนนะครับเป็นดวงชะตาที่มีรายได้เป็นหนึ่งเท่าสองเท่าถึงห้าเท่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสองเท่าถึงห้าเท่าเลยนะครับนะครับและก็มี The Emperor The Emperor แปลว่าเป็นเบอร์หนึ่งและยืนหนึ่งในโลกของออนไลน์นะครับและได้ไพ่ The Empress ที่จะต้องต้องรับ ใช้คำว่าร่ำรวยเป็นเศรษฐีจาก ออนไลน์เลยครับโอเคครับ สำหรับรีวิวที่เงินทองไหลมาเทมานะครับในเรื่องของ วอลเปเปอร์ ที่จะต้องนะครับได้ The World The World เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จด้านชื่อเสียงระดับต้นๆนะครับของเมืองไทยและเมืองนอกนะครับและยังได้ไพ่ Magician นะครับเทพแห่งเวทมนต์เทพแห่งการพยากรณ์จะดีทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภและชื่อเสียงนะครับแล้วก็สามารถมีการรีวิวต่อเนื่องกันไม่ขาดสายนะครับสุดท้ายนะครับ Popular ของโชคชะตาคือ The Sun นะครับคือซุปเปอร์สตาร์ของการรีวิวนะครับเขาเรียกว่าเหมาทั้งหมดนะครับในสินค้าในรูปแบบต่างๆนะครับโอเคครับโอเคครับสิ่งที่ทุกคนชอบที่สุดนะครับถูกหวยรวยทรัพย์ถูกลอตเตอรี่นะครับถูกเบอร์นะครับทองอะไรต่างๆและถูกรางวัลใหญ่ๆ Wheel of Fortune Fortune Teller และไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ตั้ง วอลเปเปอร์ มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าครับนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ Temperance แปลว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอ่าบวกกับคำว่ามีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับส่วนสุดท้ายนะครับ Magician นะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเทพแห่งเวทมนต์เทพแห่งการพยากรณ์ขออะไรตั้งใจอะไรจะสมหวังสมปรารถนากับคำว่าโชคลาภทางการเงินครับอ่าในเรื่องของที่เราจะต้องวอลเปเปอร์ในมือถือนะครับเราได้ไพ่ The Star ที่เกี่ยวข้องกับกำไรทางธุรกิจทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้ไพ่ The Star นะครับ The Star บ่งบอกถึงชื่อเสียงแบรนด์และทำให้คนหลงไหลใน ธุรกิจและสินค้านะครับอ่ะใบต่อไปนะครับไพ่ Temperance นะครับไพ่ Temperance เป็นไพ่ที่อยู่ในตามความหมายของเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตเป็นโชคชะตาเขาเรียกว่า จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับแล้วก็ดวงขึ้นปูดปาดเปี้ยงป้างสายฟ้าแลบนะครับอ่ะมาไพ่ใบสุดท้าย Judgment เป็นไพ่ที่สวรรค์ประทานพร ให้เกิดความร่ำรวยในทางธุรกิจอย่างไม่ขาดสายครับโอเคครับโอเคครับมาดูไพ่นะครับที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะตั้งโชว์ในวอลเปเปอร์นะครับที่เกี่ยวกับงานลุมเล้านะครับแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับงานประจำงานฝิ่นงานฟรีแลนซ์นะครับทำงานได้เงินเยอะนะครับแล้วก็ทำงานที่มีความสุขก็คือไพ่ The Sun นะครับและรองลงมานะครับก็คือได้ไพ่ The World เป็นไพ่ที่เมื่อตั้งในวอลเปเปอร์แล้วจะมีโชคลาภทำงานหนักได้เงินเยอะทำงานน้อยได้เงินเยอะและ ต้องใช้คำว่างานไม่ขาดสายนะครับสุดท้ายก็คือได้ไพ่ The Star เป็นงานลุมเล้าแบบค่อนข้างต้องใช้คำว่าร่ำรวยนับแล้วก็ใช้คำว่ามั่นคงแล้วก็มีความสุขกับทั้งงานและทั้งเงินครับไพ่ The Emperor เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับถ้าเราตั้งใน วอลเปเปอร์ นะครับเป็นไพ่เมตตามหานิยม The Emperor The Emperor เป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็ตามเจ้านายจะรักนะครับคนรักจะรัก นะครับลูกน้องลูกค้าจะรักนี่คือ The Emperor ครับและไพ่รองลงมาก็คือเป็นไพ่ The Empress นะครับแต่จริงๆถือว่าเทียบเท่ากับ The Emperor นะครับ The Empress เป็นไพ่เขาบอกว่าชาตรีอุปถัมภ์และนารีอุปถัมภ์ครับเป็นไพ่ที่ค่อนข้างต้องใช้คำว่าเมตตามหานิยมทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับสุดท้ายได้ไพ่สังฆราช Hierophant เป็นไพ่ที่จะเป็นที่รักของทุกคนนะครับไม่ว่าจะไปพบปะผู้คนที่ไหนจะเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ในตัวเองครับโอเคครับอ่าวอลเปเปอร์ที่จะตั้งในมือถือดึงดูดนะครับและมีเสน่ห์นะครับในเรื่องของเนื้อหอมนะครับแล้วก็มีอะไรที่อยู่ในลักษณะมีคนเปย์หรือเราเปย์นะครับ The Lover ความรักที่เป็นพุทธคุณเมตตามหานิยมนะครับใครหลงใครรักใครเห็นใครชอบนะครับมีเสน่ห์อย่างแรงนะครับและ High Priestess นะครับ High Priestess เป็นไพ่ที่ตั้งลักษณะของคำนามคือเสน่ห์รูปลักษณ์นะครับเขาเรียกว่าถูกอกถูกใจเพราะลักษณะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนนางเอกนางงามนางแบบและเห็นแล้วก็ถูกชะตาถูกใจนะครับ ส่วน The Fool นะครับ เป็นเสน่ห์ที่ Entertainment ขี้เล่นน่ารักสดใสสดชื่นเห็นแล้วหลงไหลนะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับโอเคครับผมในเรื่องของความรักนะครับถ้าตั้ง วอลเปเปอร์ ในมือถือเป็น The Lover นะครับแปลว่าคุณเริ่มมีเสน่ห์และคุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น นะครับเมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้นคุณจะมีความรักครั้งใหม่ที่สดใสและสดชื่นในไพ่ The Lover นะครับอ่ะไพ่ใบที่สองครับได้ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool แปลว่าอะไรไพ่ The Fool แปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสิ่งใหม่ๆที่เสริมสร้างเสน่ห์และบริหารเสน่ห์ให้คนรักคุณมากกว่าหนึ่งแต่มันเป็นทิศทางที่ทั้งบวกและลบนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะการมีเสน่ห์เป็นสิ่งที่เป็นต่อกว่าการเป็นรองนะครับอ่ะไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่ High Priestess นะแปลว่าความน่ารักแล้วก็ความอ่อนโยนความอ่อนอ้อนทำให้ คนรักคุณนะครับ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นมือที่สองของใคร และถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกมาข้างหน้า คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่มีความรัก คุณมีความรักแน่นอนครับ Strength ราชินีปราบสิงโตนะครับ ในเรื่องของการเริ่มต้นจากงานใหม่ความรักครั้งใหม่และสิ่งใหม่ๆ Strength ราชินีปราบสิงโตหมายถึงความแข็งแกร่งในโชคชะตา Infinity หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้รับทั้งงาน ทั้งความรักและทั้งการเป็นอิสระของความสุขครับนะครับ และได้ไพ่ Chariot นะครับ เป็นไพ่แห่งนักรบนะครับ เป็นไพ่แห่งสงคราม ไพ่แห่งสงครามทรงสติปัญญานะครับ และความแข็งแกร่งในชีวิตทำให้เกิดชัยชนะทุกเรื่องราวในงานใหม่ การเริ่มต้นใหม่ความรักครั้งใหม่ครับ และ Judgment พรหมลิขิตนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตว่าคุณรอคอยงานใหม่ความรักใหม่ สิ่งใหม่ๆในชีวิต คุณจะสมหวังตามคำอธิษฐานและคำปรารถนาอย่างแน่นอนครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด subscribe และกด follow กันด้วยนะคะ